ครับน้องๆครับพบกันอีกครั้งครับกับครูฮิวโก้ powerbrain นะครับวันนี้ครูฮิวโก้ก็นำโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโจทย์ สมการ 2 ตัวแปรนะครับ ที่อยู่ในช่วงชั้นของมัธยมปีที่ 3 นะครับนำมาฝากน้องๆกันนะครับ โจทย์บอกว่า 3x บวก 2y เท่ากับ0นะครับเป็นสมการที่ 1 แล้วก็ 2x ลบ 3y เท่ากับ 26 เป็นสมการที่ 2 นะครับแล้ว 3 ส่วน x ลบ y ลบ4ส่วน x มีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับ ข้อนี้นะครับเราก็จะเริ่มต้นกันที่การ ดูโจทย์ก่อนว่าเราจะ ใช้สมการ 1 กับสมการ 2 มาทำอะไรได้บ้างนะครับ สมการ 1 คือ 3x บวก 2y นะครับเท่ากับ 0 สมการ2นะครับ ก็คือ 2x นะครับลบ 3y เท่ากับ 26 นะครับเป็นสมการที่2นะครับเราต้องเล็งดูก่อนว่าตามหลักการในการทำ สมการ 2 ตัวแปรนะครับ เราต้องหาทางกำจัดครับกำจัด ตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้ครับแล้วแต่เราจะสะดวกนะครับในการกำจัดนะครับ ข้อนี้ครูเลือกกำจัด ตัวแปร x ครับนะครับ ครูก็เล็งไปแล้วว่าเดี๋ยวครูจะกำจัดตัวแปร x นะครับ น้องจะเห็นว่าตรงตัวแปร x เนี่ยมันจะมีสัมประสิทธิ์นะครับคือ 3 กับสัมประสิทธิ์ 2 อยู่นะครับ เราทำให้ตัวเลขสัมประสิทธิ์ตัวนี้มันเท่ากันนะครับ โดยการคูณหาเลขมาคูณนะครับ สมการที่ 1 ก็คูณด้วย2นะครับ เอาสมการที่ 1 คูณด้วย2นะครับ และสมการที่ 2 คูณด้วย3นะครับ เมื่อเรากำหนดตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับมันก็จะได้มาเป็น สมการใหม่นะครับ สมการใหม่ก็จะเป็นสมการ ที่3และสมการที่4นะครับ สมการที่3นะครับก็เกิดจากสมการที่1นะครับ เอาไปคูณ2นะครับ ก็ได้เป็น3คูณ2ได้ 6x นะครับ บวกกับ2คูณ2ได้ 4y นะครับ เท่ากับ2คูณ0ได้0นะครับ สมการที่ 3 ก็กำเนิดเกิดขึ้นนะครับ ต่อมาสมการที่ 4 ก็มาจากสมการที่2นะครับ เดี๋ยวต้องขยับ การเขียนออกมานิดนึงครับ ไม่งั้นจะติดหน้า Google นะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็คือ 3 เอาไปคูณกับ2นะครับ ได้ 6x นะครับ แล้วก็ลบกับ 3 ไปคูณกับ3นะครับ ได้ 9y นะครับ เท่ากับ 26คูณ3นะครับ ได้เป็น 78 นะครับ ก็จะกลายเป็นสมการที่4นะครับ ตอนนี้เราจะใช้สมการที่ 3 กับสมการที่ 4 ในการคำนวณนะครับ เราเล็งไว้แต่แรกแล้วว่าเราจะกำจัดใช่ไหม เราก็สั่งว่าเอา นำ สมการที่ 3 ตั้งและลบด้วยสมการที่ 4 นะครับ ก็จะ เป็นดังนี้นะครับ เมื่อลบกันนะครับ ตรงนี้ 6x ลบ 6x เหลือ 0 นะครับ และถ้าเราลบกันนะครับ ตรงบวก 4y นะครับ กับลบ 9y ตรงนี้ครับ ดูดีๆนะครับ ตรงนี้ลบบวก 4y กับลบ 9y นะครับนำมาลบกันนะครับ มันก็จะกลายเป็นท่านี้นะครับน้อง 4y นะครับ แล้วก็ลบนะครับ ลบเข้มๆปื๊ดๆของครูคือตัวเข้มๆตรงนี้นะครับ กับลบตัวนี้นะครับ ก็คือ ลบ 9y ตรงนี้นะครับ ครูก็เอามาลอกไปซ้อนไปอีกทีหนึ่ง เขาเรียกว่าเครื่องหมายชนกันนะครับ เครื่องหมายลบชนลบตัวนี้นะครับนำมาลบกัน ส่วน 0 กับ 78 นะครับ 0 ตรงนี้กับ 78 ก็นำ0ตั้งนะครับ แล้วก็ลบด้วย ปื๊ดๆเลยกับ 78 ตรงนี้นะครับ ก็จะได้เป็น ติดลบ 78 กับอีกฝั่งหนึ่งก็กลายเป็นลบเจอลบเป็นบวกใช่ไหมครับ ก็กลายเป็น 4y บวก 9y นะครับ 4y บวก 9y ได้เป็น 13y นะครับ 3y เท่ากับติดลบ 78 ได้ติดลบ 78 เสร็จนำไปคิด y ครับ ก็เอาลบ 78 หาร 13 นะครับ ก็ได้เป็นติดลบ 6 ครับ เราก็จะได้แล้วครับว่าตัว y คือติดลบ 6 นะครับ คราวนี้มาดูที่ สิ่งที่เราจะต้องหาต่อมาก็คือหา x นะครับ หา x โดยการแทนค่าครับ แทนค่าลงไปในสมการง่ายๆสักอันหนึ่งนะครับ ครูก็เลยคิดว่าน่าจะแทนค่า ในสมการ 1 แล้วกันนะครับ ง่ายๆ ก็จะได้เป็น 3x บวก 2y 2y ก็ต้องเปลี่ยนสิครับ เปลี่ยน 2y เป็น ลบ 6 นะครับ แทนค่าไปเป็นลบ 6 นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นลบ 6 เท่ากับ 0 นะครับ ตัวนี้ได้เป็น 3x บวกกับลบ 12 นะครับ เท่ากับ 0 ย้ายข้างไปเป็น 12 นะครับ ตรงนี้ก็ได้เป็น 3x x เดียวก็เท่ากับ 12 หาร 3 นั่นก็คือ 4 นะครับ ดังนี้เราก็ได้ทั้ง x และ y แล้วนะครับ แต่โจทย์มันไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ โจทย์ต้องการให้เรา ทำการหา นะครับ หาว่าคำตอบสุดท้ายมันจะต้องใช้ การแทนค่าในสมการที่หลังคำว่าแล้วตรงนี้ครับเราต้องไปแทนค่าเป็น x y เราทราบแล้วเราก็ไปแทนค่านะครับ x เป็น 4 นะครับ y เป็น ตรงนี้ต้องใส่โจทย์ไปก่อนโจทย์มันคือเครื่องหมายลบนะครับแล้วตรงนี้ก็คือซ้อนไปด้วยลบ6นะครับแหมกับดักเราหลายทางจริงๆโจทย์นี้นะครับแล้วก็ส่วนด้วย4ส่วน x x ก็คือตัว4ครับ นะ4ตัด4เหลือ1นะครับแล้วก็3ส่วนด้วย4ลบลบ6ก็กลายเป็น4บวก6นะครับก็กลายเป็น10นะครับ3ลบ1ก็คือลบ1ก็ คือ10ส่วน10ได้ใช่ไหมครับเปลี่ยนเป็น10ส่วน10ก็คือ1ใช่ตัวนี้ก็จะกลายเป็น ติดลบ7ส่วน10นะครับก็จะได้ตัวนี้มาเป็นคำตอบนะครับก็จะตอบข้อ กอไก่กันไปเลยทีเดียวนะครับ เรียบร้อยครับ